สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้พ้อกับบ่าวนัด ฮักนัด ชาแนลนะครับผม มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งกับขนมจีนครับผม กับข้าวปุ้นนะพี่น้อง แต่ว่าก็มีหนังไก่ กินไปก่อนล่ะ เหลือหน่อยหนึ่ง <laughs> หิวแฮงนะพี่น้อง ข้าวเช้านะพี่น้อง สวยแล้ว แต่ว่าขิง เขาเจ้าบอกว่ากินขิงป้องกันโควิดครับผม ป้องกันโควิด บ่าวนัดก็เลยจัดการมาเลยพี่น้อง จัดการมาหนึ่งหัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง อ้าว บ่เว้าหยังมากมาย คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนัดนำเด้อครับเด้อ อ่ะ ลงมือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหยังหลาย ยายห่างพี่น้อง ลองขิงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว เขาบอกว่ามันดี มันดี บ่าวนัดจัดไปเลยพี่น้อง สมุนไพรดีที่สุดพี่น้อง สดๆเลย กินสดๆเลย เนี่ย เป็นยาดีพี่น้อง พี่น้อง อื้อหือ แม่นขิงที่เขากินกับไส้กรอกบ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนัดก็บ่ฮู้คือกัน อื้อหือ กินขิง บ่เคยกินจักเทื่อ มื้อนี้บ่าวนัดก็บ่มีผักคือเก่าพี่น้อง หนังไก่ มื้อนี้บ่าวนัดตำเองพี่น้อง หนังไก่ แซ่บพี่น้อง หนังไก่ กินหลายบ่ดี ไขมัน ผู้ลางคนมัก หยังน้อคืออ้วนขึ้นอ้วนขึ้น น้ำหนักขึ้นว่าซั่น ที่ไหนได้กะหนังไก่นี่แหละพี่น้อง มีไขมันหลาย อีกจักคำพี่น้อง ขิง บ่แซ่บปานใดพี่น้อง ตำเองคือบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนัดลืมใส่ชูรสพี่น้อง โอ้ย มันนายหลายทีเด้ คึดพ้อ ฟ้าวพี่น้อง หิวข้าว ฟ้าวตำฟ้าวกิน ลืมใส่ชูรส ว่าอยู่ ว่าอยู่ มันคือบ่แซ่บ เริ่มเผ็ดแล้วเด้อพี่น้อง ขิงเอาไว้ถ้ากินเทื่อหน้าพี่น้อง เหงื่อแตกเลยพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศบ่ดีเลยพี่น้อง ฮ้อน มะขามพี่น้อง เผ็ดหลายจนบ่ฮู้ความรสชาติความส้มพี่น้อง ขิงกะพากันกินนี่เด้อครับ ขิงเด้อ มันเป็นยา เป็นสมุนไพรดี ไผกินได้ก็ดี ขิง เป็นสมุนไพรแต่โบราณโบราณ คำสุดท้ายเลยพี่น้อง อู้ย เผ็ดหยังเผ็ดคักแน่แท้พี่น้อง ปกติบ่าวนัดนี่บ่ย่านเลยเผ็ดเนี่ย เผ็ดหลาย บักหุ่งก็กรอบดีๆ พี่น้อง เอ้า เผ็ดพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งสภาพเอา เผ็ด เหงื่อแตก ส่วง คันไผอยากส่วงก็กินตำบักหุ่งเผ็ดๆครับผม แต่ว่าก็อย่าลืมกินข้าวฮองท้อง กินน้ำเข้าไปหลายๆ สูตรบ่าวนัดดีหลายพี่น้อง อ้าว สำหรับมื้อนี้เนาะ เผ็ดพี่น้อง บ่าวนัดขอตัวลาไปก่อนเนาะ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คันฮักกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเทิงๆนำเด้อพี่น้องเด้อ ที่เป็นรูปกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่างๆ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ